สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ แอดมินนะครับกำลัง
ถอดครับถอดอย่างเดียว
ช่วย ถอดแผงข้างนะครับ เพื่อจะหุ้มให้ลูกค้าใหม่นะครับ เพราะว่าถ้ารอช่างคงทำไม่ไหวนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะรับรถเที่ยวก่อนปีใหม่ด้วยนะครับ
โอ้
แอดมินก็มาช่วยด้วยนะครับ วันนี้นี่ อันนี้ลูกค้าจองแล้วครับ คนอีสานบ้านเฮาคือกันครับ เอาไปใส่อยู่ในกรุงเทพแล้วครับ
อ๋อ
อยากได้รถเที่ยวก่อนปีใหม่ว่าสั่นอ้าวเราจัดให้นะครับ แอดมินไม่ได้ รีวิวเป็นอย่างเดียวเด้อนี่
ถอดประมาณเป็นอยู่ครับ
รับบทเป็นช่างก็เป็นครับ นี่อันนี้ก็ อย่างแน่ครับปูแผงคางปูพื้นไม้ ติดเครื่องเสียง
โอ้
ติดตั้งเบาะไม้ครับ โอ้นี่เป็นไงครับ
คิดหลายอย่างแท้
อันนี้ลูกค้าจองมาแล้วครับ
อ๋อทำเครื่องเสียงนะหมอครับนี่
ติดตั้งเครื่องเสียงด้วยนะครับ
โอ้ มันจัดเต็ม
เดี๋ยวจะ ทำภายในให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับคันนี้
อืม
อันนี้เท่าไหร่ราคาอยู่ประมาณ300,000 กว่าบาทนะครับคันนี้
แสนกว่าบาท
นี่ครับ อันนี้เบาะเดิมนะครับ ลูกค้าบ่มักครับเบาะเดิมมันเป็นกำมะหยี่รักษายากว่าสันว่า เลยจัดเบาะหุ้มหนังให้ใหม่ครับผม ลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับ แล้วแต่ ลูกค้าจะ ชอบแบบไหนแนวไหนนะครับ ขอให้บอกนะครับ ลอง289จัดให้ครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ